เบี้ยประกันแพงขึ้นทุกปีจริงไหม คำตอบคือ มีทั้งแบบที่แพงขึ้น และแบบที่จ่ายเท่าเดิมตลอดสัญญา สิ่งสำคัญคือเราต้องแยกให้ออกว่ากำลังถือประกันประเภทไหนอยู่ แบบที่ หนึ่ง เบี้ยเท่าเดิมตลอดสัญญา เช่น ประกันชีวิตตลอดชีพ ประกันสะสมทรัพย์ ประกันบำนาญ ประกันเหล่านี้เบี้ยจะถูกคำนวณตั้งแต่วันแรก ล็อกราคาไว้เลย วันแรกจ่ายเท่าไหร่ ปีสุดท้ายก็จ่ายเท่านั้น ไม่มีการขึ้นเบี้ยตามอายุ จ่ายเท่าเดิมทุกงวดจนจบสัญญา ทำให้เราวางแผนการเงินง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องเบี้ยเพิ่ม แบบที่ สอง เบี้ยปรับขึ้นตามช่วงอายุได้แก่ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ประกันชดเชยรายได้ ประกันแบบนี้จ่ายน้อยตอนอายุน้อยได้ความคุ้มครองสูงทันที แต่จะปรับเบี้ยขึ้นตามความเสี่ยงของอายุ และค่ารักษาพยาบาลที่แพงขึ้น หรือหากค่าเคลมรวมสูง อาจมีการปรับเบี้ยทั้งพอร์ตตามเกณฑ์คปภรู้อย่างนี้แล้วเวลาซื้อประกัน อย่าดูแค่ว่า ปีแรกจ่ายไหวไหม ให้ดูตอนอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไป ถ้ากลัวเบี้ยสุขภาพแพงตอนหลังเกษียณ ควรมีประกันสะสมทรัพย์ ประกันบำนาญไว้เป็นกระเป๋าเงินช่วยจ่ายเบี้ยสุขภาพในอนาคต
ประกันที่ดีคือประกันที่คุ้มครองจริงและจ่ายไหวระยะยาว ใครไม่แน่ใจว่าประกันที่ตัวเองมีอยู่เป็นแบบเบี้ยขึ้นหรือไม่ขึ้น
ทักมาให้เมย์ช่วยเช็คตารางเบี้ยให้ฟรีได้นะคะ